ตัวซเทโล่งซี้แล้วมาที่นี่แส่ไว้ประมาณหนึ่งถึงสองนาทีแล้วแล้วก็เอาไส้นี่ขึ้นมาเอาขึ้นมาใส่สอบใส่สอบซี้กระบอมใบจักประมาณจักสองคืนคือหนึ่งคืนก็นกนได้หรือว่าสีปลูกโรดก็ได้แต่ว่าให้สรางดีแใส่อ่า เอาไว้เส่สอบไพ่ไดยึงขึ้นหรือสองขึ้นหล่ะให้มันฟงหักฟงนอหักกระสีดกเ,เวลาเขาจะปลูกต้นท่านคับโลกหักกระไหลหัวกระใหญ่ข้าเห็ดแ่ทองแต่บัดนี้เขาปลูกแล้วแล้วเวลามันเกิดขึ้นมาได้สองสามใบเราก็เอาโสมแดงไปรสีดอ่าต้นน้อยมั่นน่ะประสีดกับมันสิเฮ็ดให้ตรงต้นท่นอนชาวอน แล้วเฮ็ดว่าให้เป็นโรคเป็นไขยแข็งแรงทั้งต้นทั้งรากทั้งใบรากกระติหลายหัวกระใหญ่วันนี้เขาก็ดอีกต่อมาอีกหนึ่งเดือนก็ไปฉีดอีกข้างหนึ่งสองเดือนที่สองกระสีอีกข้างหนึ่งให้มันได้สามเทืาสามเดือนมันติดหัวใหญ่เคยได้หาตันกระสีได้สิบตันเัีงสั้น หกระดกหัวกระเน่ยยแป้งกระไลายข,าข้าใส่สมแดงเสข้าเห็ดแบบนี้ขาวใเห็ดนี่นะครับสมแดงตัวนี้นะครับมันสีเย็ดไห้สุดยอดตัวนีุ้ดยอดเลยครับพี่น้องพรท่านเคยใส่มาล่องเบึงผมใส่ามาแล้วสีเขากาด็ดีสีเพื่อทุกชนิดดีว่าครับสีทั่วสีแบักแตงนี่เก็เห็ดให้กรอบให้หวานนี่รสชาติด,ดีเขา่าเห็นว่าเข่าหน้าผมน่น นี่คนเพื่นไทยมั่นอยู่ไกลเขาเข่างามนี่ครับนี่เนี่ยเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับนี่แต่ใส่ใ่ห้องท่าทีแรกปุ๋ยกะนนาชิไล่เดี๋ยวใส่ปุ๋ยแค่สองสอบนี่มาที่นี่ผมได้เห็นตัวอย่างว่ามันดีผมก็ได้ใส่โสมมาตลอดนี่เป็นกวดที่สองแล้ะครับจะใส่โสมมาผมปลูกทุเรียนไห้หันสามสิบสี่ต้นครับ แดีวผมเอาสมไปปลูกเป็นซตนะครับสุดยอดเลยครับเรียนผมครับก<ม>่ต้องหวง่วงวราไปด้ผมสิปลูกมั่นนี่เราได้ดปลูกอะไรนะครับปลูกหาไรผมคิดว่าหาไรนี่ผมจะเอาหาสิบตันเลยครับ,บไปช่วงนี้เพราะว่าผมกะป่ามันไว้แล้วย่างนิดหน่อยผมก็ต้องได้ละสี่สิบแ้มาถึงหาซิบผมปลูกซีไรนี่มันเคยได้ม่เกินย่างสูงสุดมาเกินซิบหาตันให้ยี่สิบตันครับ <S <S ที่นี่ผมว่าจะเอาไฮไปเป็นเอเอเลยผได้ไปมั่นแปงนี่เป็น แสงสาธิตแสงตัวอย่างเลยน,นั้นพี่นอ้องถ้าใครสนใจใส่เด้ครับตัดสินใจใส่ได้ครับสุดยอดครับดีครับดีพี่น้องครับเป็นอะไรหัวมั่นสวมแดงสุดยอดบอสนี่ล่ะสีสามเทือกสีสามเทือกนี่แหละครับนี่แหละตั้งแซทอนทั้งสีดเป็นได้หัวมั่นคักบอหัวนี่แหละหัวมันสวมแดง ยอดเอาไว้ดีหรอได้พี่น้องพี่น้องเอ้ยกันไฟพรท่านได้อันฉีดก็มาเอาไปฉีดแล้วสมแดงอะมีโนโบริษัทพอดีนาเฮดเวิร์ดเน็ยดเน็ดเฮดเนีดะสุดยอดได้พี่น้องหัวมันรุ่นนี่รุ่นขาตัวอยู่ผมลดน่ต้องบันดาเนี่ยกันไผพ่านพ่อ,อร้องกับพ่อลู้เด้อสิบบาทเลยนี่ล่ะสมแดงของเพป็นเนียสุดยอดทีเดีย ผมแซทอนสีดสามเถ้อและ้วกะ็เอาผสมกับอะมิโนโแล้วพี่น้องสุดยอดอีิงีมัน่นเพราะท่านหอดปีนะครับมั่นสิบเดือนนึงเนี่ยนี่ละมั่นสิบเดือนสุดยอดอีิเลยเนี่ยเบิ้งหัวรดเกิดมากกับื่เคยพ่อเคยเห็นผมนี่ละตั้งแรกไม่ใช่มีผมมันน่นได้ ไล่นึงผมคิดว่าพอ,อยู่ดอกซิปตันก็รุ่นนี่ละ่ะซิปตัน,นแท้ๆอ๋อมันไปสนใจโทรมาเด้อพี่น้องเด้อโทรมาติดต่อครับหัวใหญ่สมเพียรแสนรุงนี่นละ่ะผูกมันหัวใหญ่สุดยอดรวยก็รวยวันนี้ล่ะพี่นอ้องเอออ้าสนใจติดต่อมาเด้อ0933813313เบรโทรก็ได้ บ่แพงดอกครับพี่น้องมะหอดพันดอกชุดหนึ่งก็ไดดประมาณ80 0<อ>บาทนี่และพี่น้องออเออเอาสนใจโทรมาดื้อใครพวท่านร้องก็บร้องเบิ่งขันจากลำจากลวยกัปอูกมันหัวใหญ่แลละกับใส่สวมแดงคือผมนี่แหละครับพี่น้องเอามีแค่นี้แหละครับใครรู้จากเราคนนั้นโชคดีเย้ สวัสดีครับพี่น้องมาเบิ่งผลงานของโสมแดงนะครับนี่เด้อเบิ่งมันสับปะหลังใส่โสมแดงครับหัวใหญ่หัวเงาครับพีดแทส้สองเท่าเองพีดเทียวแรกคือกับยาขา่าหยาครับโอ้ยผมก็ว่ามันหัวเงาครับแล้วนี่ครับงกจนสี่พันแปดละเมื่อยไปแน่งเหล่าคนเบิ่งเนี่ยเบิ่งเอาเด้อพี่น้องกันบ่เสียก็วาเบิ่งเนี่ยในรถเนี่ยตัดสองคนจนเมื่อยแอ่แล้วนี่เฮ็ดไังไหน ทัดน้อยเดียวใกล้จะเต็มรถแล้วพุทธสามสี่หล่องนึ่เพิ่งเอพี่น้องผลงานของสมแดงอะ่ะดีหลีครับสมแดงใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี